95 ครับ ไปนะครับ ยาวอีกแล้วนะครับ เรื่องอ่านครับ มาอ่านกันเลยนะ The devastation from Hurricane Katrina almost turned New Orleans upside down. Houses were torn apart or flooded with water. But after several years of rebuilding homes, many people are still living in shelters, tents, or mobile homes. Almost 5 years after the hurricane, tens thousand โทษทีครับ tens of thousands of residents don't have a home of their own. เขาถามว่าอะไรครับ อ่านจบหนึ่งรอบไปดูคำถามครับ According to the passage นะครับ ตามเนื้อเรื่องนี้ What has been the effect อะไรได้เป็น effect ก็คือผลกระทบนั่นเองผลกระทบ อะไรคือผลกระทบของเฮอริเคนแคทรีนานะครับ ต่อนะ on นี่ไม่ใช่บนนะครับ ต่อนะ มีผลกระทบต่อเนาะภาษาไทยใช่ไหมมีผลกระทบต่อ resident ครับ resident แปลว่าผู้อยู่อาศัยครับ เป็นคำนาม โอเคไหมครับ resident ก็คือผู้อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ เขาถามว่ามีเอฟเฟกอะไรกับต่อผู้อยู่อาศัยบ้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับไปอ่านอีกทีใช่ป่ะ ลองดูทีละข้อแล้วกันนะ Many people still aren't living in their own homes นะครับเขาบอกว่าคนมากมายเลยก็ยังไม่ได้อาศัย still aren't still ว่ายังนะครับ ยังคงเนาะ ยังคงไม่ได้กำลังอาศัยอยู่ในบ้านของพวกเขาเองนะครับ own ก็คือของตนเองจริงไหม จริงเลยนะ ตอบข้อหนึ่งเลยนะครับ เพราะอะไรครับ นี่ครับ Almost 5 years after the hurricane เกือบจะ 5 ปีมาแล้วนะครับ เกือบจะ 5 ปีแล้วหลังจากเกิดเฮอริเคนนะครับ 10,000 นะครับนะ almost ว่าเกือบจะลืมนะจ๊ะ แปลให้หน่อยนะเกือบจะ 5 ปีแล้วหลังจากเกิดเฮอริเคน tens of thousand ก็คือเป็น 10 10 เป็นพันพันนะครับ ในที่นี้ก็คืออะไรครับ เป็นเท่าไหร่ครับ tens of thousand 10พันคืออะไร 10พันก็คือ 10,000 ใช่ไหมก็คือเป็นหมื่นหมื่นนั่นเองนะครับ tens of thousand เมื่อไม่ทราบจำนวนแน่ชัดแบบนี้เราเติม s ที่ thousand million hundred ได้นะครับ แต่ถ้าบอกจำนวนชัดเจน เช่น 10,000 คือ 10,000 เป๊ะๆแบบนี้ไม่ต้องเติม s ครับ ห้ามเติมเด็ดขาด โอเคไหม200 อย่างเงี้ยก็เป็น 200 100 ไม่ต้องเติม s นะครับ โอเคไหมถ้าเป็น s เมื่อไหร่นั่นแสดงว่าไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนนะครับ tens of thousands ก็คือเป็นหมื่นๆเลย คนผู้คนนะครับ ten of thousand หมื่นของอะไร of residents ใช่ไหมของผู้อยู่อาศัย ผู้อยู่อาศัยเป็นหมื่นๆคนเลยครับ don't have a home of their own ยังไม่มีบ้านเป็นของพวกเขาเอง ชัดเลยครับที่ประโยคสุดท้าย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 ครับ เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องแปลทั้งหมดก็ได้นะอ่านเสร็จดู choice แล้วก็ย้อนกลับไปดูข้างบน โอเคไหมครับอ้าวเรามาดู choice ข้อ 2 กัน More people are moving into New Orleans นะครับ คนมากมายเลยกำลังย้ายมาอยู่ในเมืองนิวออร์ลีนส์บ้าบอนะเขาเพิ่งโดนเฮอริเคนถล่มใครจะย้ายเข้ามา เออ ไม่ใช่นะ Many people are calling for a new government นะครับ call for นะครับนะเป็น phrasal verb นะครับ ไม่ได้แปลว่าเรียกแล้วนะครับ call for แปลว่าเรียกร้องครับ โอเคไหมนะครับเป็น phrasal verb แปลว่าเรียกร้อง ผู้คนมากมายเลยเรียกร้องนะครับ are calling for กำลังเรียกร้องให้มีรัฐบาลใหม่ คุ้นๆนะเหมือนประเทศไหนแถวๆนี้นะครับนะโอเคไหมเออนะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ เมื่อกี้อ่านมาไม่มี government เลยเนาะข้อ 4 ครับ A large number of people in New York, New Orleans have died นะครับอ่ะแล้วก็ number of แบบนี้นะครับ แปลว่าจำนวนมาก ใส่อะไรก็ได้ใส่ large ก็ได้ใส่ great ก็ได้เห็นไหมได้หมดเลยอะไรที่มันแปลว่าใหญ่ๆ เยอะๆอะครับ large great big ได้หมดเลยนะ โอเคไหมนะแปลว่าผู้คนจำนวนมากนะครับ แล้วก็ต้องบวกนามพหูพจน์นะครับ เห็นไหม people นามพหูพจน์นะครับ ผู้คนมากมายเลยในเมืองนิวออร์ลีนส์ได้เสียชีวิตลง have died เขาไม่ได้พูดเรื่องใครตายเลยใช่ป่ะ เออ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ก็เลยผิด เอาลองมาแปลกันทั้ง passage กันนะครับ The devastation นะครับ devastation มาจาก verb to devastate นะครับ โทษทีนะครับ devastation devastate เป็น verb ครับ แปลว่าทำลายล้าง เพราะฉะนั้น devastation เป็นคำนามครับ ลงท้ายด้วย tion ใช่ป่ะที่พี่บอกไม่ต้องจำศัพท์เยอะจำที่มาที่ไปของมันนะเราก็จะเดาได้ว่ามันแปลว่าอะไรใช่ป่ะ เมื่อมันเป็นนามมันก็เลยแปลว่าการทำลายล้างนั่นเองนะครับนะการทำลายล้างของจากนะไม่ใช่ของโทษที การทำลายล้างจากพายุเฮอริเคนชื่อแคทเธอรีนาเกือบจะ almost เจอมาแล้วนะ turn New Orleans upside down นะครับ turn upside down นะครับคำเดียวกันนะครับคำนี้นะก็คือเกือบจะทำให้ New Orleans เนี่ยกลับหัวกลับหางกันเลยทีเดียว หมายความว่าโอ้แทบจะพลิกเมืองทั้งเมืองเลยนะครับ turn upside down นะ แปลว่าอะไรครับ เรามาถอดรหัสคำนี้กันครับ ใช่ไหม turn down ก็คือเอาลงใช่ป่ะ ถูกป่ะ แต่เอาอะไรลงครับ upside แปลว่าด้านบน เวลาเราซื้อของมาเราจะมีกล่องว่าเขียนลูกศรนี้ใช่ไหมเราก็เขียนว่าเนี่ย upside ก็คือด้านบน turn upside down คือเอาด้านบนลงมา คือมันแบบแทบจะพลิกคว่ำเลยนะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เกิดจะทำพูดง่ายๆว่าจะผลการทำลายล้างจากพายุเฮอริเคนแคทรีนาเนี่ยเกือบพังเมืองทั้งเมืองเลยนะครับ โอเคป่ะ ความหมายประมาณนี้นะครับ Houses were torn apart นะครับนะ houses ก็คือบ้าน verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ครับ torn มาจากคำว่า tear ครับ tear ที่หลายคนบอกว่าแปลว่าน้ำตาใช่ไหมนอกจากเป็นนามแปลว่าน้ำตาแล้วนะครับ tear เป็น verb ได้ด้วยครับ ผันเป็น tear tore torn ครับ เป็น verb ครับ แปลว่าฉีกครับ โอเคไหมนะครับ เชีย tear tore torn แปลว่าฉีก ถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆเลยครับ apart เป็นชิ้นๆเลย tear apart เนี่ยคือโอ้โหถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆเลยนะคือถูกทำลายแบบเละเทะเลยนะครับ บ้านเนี่ยพังออกมาเป็นแถบๆเลย หรือไม่ก็ flooded นะครับ ถ้าไม่ถูก tear apart นะครับ ไม่ถูกฉีกออกเป็นชนเสี่ยงๆนะครับ ก็ถูกไฟโทษทีไฟไหม้ถูกน้ำท่วมเป็นไรเนี่ยวันนี้สติไม่ดีเลยนะครับ flood แปลว่าน้ำท่วมครับ ยังคงใช้ were ร่วมกันนะครับ เห็นไหม were torn กับ were flooded นะครับนะถูกน้ำท่วมเพราะ flood ก็เป็น verb เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น passive voice นะ ถูกกระทำบ้านถูกฉีกเป็นชิ้นๆ แล้วก็ถูกน้ำท่วมนะครับ flooded with water จริงๆ เป็นใช้คำฟุ่มเฟือยนะครับนะเพราะ flood flood แปลว่าท่วมอยู่แล้วนะครับนะโอเคไหม But after several years of rebuilding homes แต่หลังจากหลายปีของการสร้างบ้านใหม่นะ several แปลว่าหลายนะครับ เอาจุดออกนะครับ ตรงนี้ไม่มีจุดนะ โทษทีนะครับ several แปลว่าหลายบวกนามพหูพจน์ครับนะสังเกตว่า year เติม s ครับนะ rebuild ก็มาจากคำว่า build ที่แปลว่าสร้างเห็นไหมนี่คือการสร้างคำนะครับ build แปลว่าสร้าง เอา re นะครับมาเติมข้างหน้า re แปลว่าทำใหม่อีกครั้ง rebuild ก็คือสร้างใหม่ สร้างอะไรใหม่ สร้างบ้านใหม่อีกครั้งนะครับ ตามหลัง preposition เป็น verb ing ครับ เห็นไหมโอ้ grammar ซ่อนไว้เพียบเลยใช่ป่ะนะครับ หลังจากหลายปีของการสร้างบ้านใหม่นะครับ Many people are still in living in shelters นะครับ ผู้คนมากมายก็ยังคงอาศัยอยู่ใน shelters นะครับ shelter แปลว่าที่พักพิงครับ ที่พักพิง เหมือนกับที่พักพิงชั่วคราวเวลาเกิดอุทกภัยอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆนะใช้คำว่า shelters นะครับ shelters แปลว่าที่พักพิงนะครับ ที่ที่ปลอดภัยสำหรับพักได้นะ tents ก็คือเต็นท์นั่นเอง หรืออยู่ใน mobile homes ก็คือบ้านเคลื่อนที่นะครับ mobile เนี่ยเป็น adjective เรารู้จักคำนี้ดีอยู่แล้วเนาะจากคำว่า mobile phone ใช่ป่ะนะครับ แปลว่าเคลื่อนที่ครับนะครับ หมายความว่าที่สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ไม่ได้เป็น verb นะ ไม่ใช่ move นะครับ เป็น adjective mobile homes ก็คือบ้านเคลื่อนที่ แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่เราแปลไปแล้วนะครับ เกือบจะ 5 ปีหลังจากเฮอริเคนมาแล้วเนี่ย ผู้คนผู้อาศัยเนี่ย resident นะครับ เป็นหมื่นๆ ก็ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยนะครับ ก็เลยตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ โอเคไหมเออ reading มันก็จะประมาณนี้นะ